สวัสดีครับ พี่อาร์ตี้ครับผม เรื่อง bio bio ของแอนโทเนีย ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องแบบว่า มีดราม่าว่าไดโอ bio ไดโอวะ bio ไม่แข็ง ไม่ปัง กลัวอะไรก่อน เรากลัวอะไรก่อน คือจะเล่าให้ฟังว่า bio เนี่ย มาโด่งดังเป็นที่พูดถึงเมื่อปีที่แล้ว เพราะว่าเราไปจักรวาลแล้ว เราตุ๊บ แล้วคุณแอนก็เลยมาพูดเรื่อง bio ส่งกองประวัติอยากเล่าอะไรให้จักรวาลฟัง ก็เลยเป็นอันว่า bio ของแอนนาเสือปีที่แล้วไม่แข็ง คำว่าไม่แข็งเนี่ย เราก็ต้องดูศักยภาพนางงามด้วยเปล่าว่า เรามีช่องโหว่อะไรให้เขา ที่ กองไม่สามารถเอานางงามของเราไปเข้า top สิบหก finalist ได้ ขอยกตัวอย่างปีที่แล้ว แอนนาเสืออาจจะไม่ใช่ native พูดภาษาอังกฤษไม่คล่องปรือ แล้วก็โครงการไม่ชัดเท่าคนอื่นๆ แล้วก็อ่า perform ให้ประมาณหนึ่ง เข้าใจไหม ทุกอย่างกลางหมดกลางหมดสำหรับแอนนาเสือ ก็อาจจะแบบว่าทำไม่ให้เข้ารอบ ทีนี้พอกลับมาปุ๊บ เราก็มาโทษ bio bio มาปีนี้แอนโทเนียโพซิลไปประกวดมิสยูนิเวิร์ส กระเทยก็ไม่พอใจกับ bio หาว่า bio แอนโทเนีย เบาบ้าง เล่าเรื่องนิทานบ้าง เป็นนิทานอีสปบ้าง โน่นนั่นนี่บ้าง อันดับแรกนะที่จะบอกให้นะ ถ้าแอนโทเนียจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบ ไม่ใช่ที่ bio ไม่ใช่ที่ bio ค่ะ อยู่ที่ตัวแอนโทเนียเท่านั้น แอนโทเนีย เราวิเคราะห์ตัวแอนโทเนียก่อน แอนโทเนียคือคนที่มงใหญ่มาแล้วหนึ่ง สอง เขาเป็น native สามเขาสวยสี่เขามีโครงการห้า เขาเป็น Miss Universe Thailand เราเห็น perform เขาแล้วใช่ไหม แค่นี้ไปจักรวาล ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อน Top สิบหก ที่เข้ารอบจำได้ไหมครับ ปีที่แล้วปีก่อนลาว คูราเซาตรินิแดดอะไรต่างๆ ทุกคนที่ถ่าย วี ที อาร์ Top สิบหก ไม่มีใครใช้ Interpreter เลย ไม่มีใครใช้ล่ามเลย เพราะฉะนั้น ปีนี้สบาย เพื่อที่จะบอกว่า bio คือสิ่งที่นำเสนอกองประกวด แล้วเราก็ดูมาตรฐานของตัวเรา ปีนี้แอนโทเนียมาตรฐานดีใช้ได้ แต่จะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบ ไม่ได้อยู่ที่ bio อยู่ที่ตัวแอนโทเนียเท่านั้นเวลาเข้ากองเก็บตัว ตั้งแต่วันที่ สาม November ถึง สิบเจ็ด November ก่อนขึ้นเวที ไม่ใช่ bio